สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในรายการ Good Evening ค่ะ คุณผู้ชมคะและช่วงแรกของเราในรายการวันนี้นะคะ กินอาหารสู้โรค Good Food Good Fight ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโรคไตค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ในปัจจุบันนี้นะคะ คนป่วยเป็นโรคไตเนี่ยมากขึ้นเป็นถึง 2 เท่าเลยนะคะ ซึ่งที่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาเนี้ยเจ็บป่วยก็จะพึ่งพายารักษาโรคต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตเนี่ยพึ่งพาสารเคมีเยอะแยะมากเลยทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมลงนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเรื่องโรคไตและโภชนาการที่ดีสำหรับผู้ป่วยโรคไตกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อุ๋ยอยู่กับอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์นะคะ จากศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงเรื่องโรคไตนะคะ ให้อาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะว่าโรคไตคืออะไรคะ
โรคไตมันเป็นเรื่องของการทำงานที่ผิดปกติ
ค่ะ
ของระบบในการขับของเสีย
เขาบอกว่าป่วยเป็นโรคไตเนี่ยโรคไตมีกี่ชนิดนะคะ
ถ้าพูดกว้างๆแล้วมีสองอย่าง คือโรคไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรัง
ค่ะ
ไตวายเฉียบพลันเนี่ยเป็นอะไรที่รักษาได้
อืม
ก็เกิดจากเรื่องของอาหารการกิน
อืม
เรื่องของการมีน้ำหนักตัวเกินเยอะๆ เรื่องของอาการที่ไม่ปกติในร่างกายของคนเราเมื่อโรคพวกนั้นถูกการรักษาเยียวยาไปแล้วปุ๊บไตก็กลับมาเป็นปกติได้
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยมันเป็นเรื่องของเป็นผลพวงมาจากการ
อืม
ป่วย
อืม
อาการป่วยมาก่อน
มาก่อนแล้วก็เรื้อรัง
ทำให้อาการป่วยนั้นก็ไปมีผลต่อทำลายไต
อ๋อ
ให้ไตเสียหาย
อ๋อ
เช่นเบาหวาน ความดันหรือเกิดจากการที่เราใช้พวกสารเคมีเยอะเช่นพวกคนกินยาเยอะๆแบบนี้เป็น
แล้วอาการของการป่วยเป็นโรคไตเนี่ยอาการจะมียังไงบ้างคะ
โรคไตเนี่ยถ้าเราดูจากตัวเราเองผู้ป่วยก็ดูให้สังเกตจากการอาการบวม
อืมค่ะ
ที่เกิดอาการบวมน้ำ
อ
นะครับเช่นืนิ้วเนี่ยมันกำไม่แน่นคนเริ่มต้นนะฮะมันจะเกิดช่วงตอนตื่นนอนเช้าๆมักจะมีอาการคือเท้าบวมขาบวมแล้วก็มือบวมกำไม่แน่น
ม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วพอสายๆมันก็จะหายไปนั่นเป็นสัญญาณเตือนละ
อืม ค่ะ
ต้องดูแลเรื่องของโรคไต
วิธีการรักษาโดยยาเนี่ยจะสามารถรักษาอาการไตหายขาดไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วเรื่องยานี่เป็นเรื่องของการประทังเป็นการรักษาตามอาการ
ค่ะ อืม
นั่นคือเรื่องของหมอแผนปัจจุบันนะครับซึ่งจะหายไม่หายขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
อืม
แต่ในแนวทางทางด้านของด้านธรรมชาติ
ค่ะ
ที่เรา ทำอยู่นะครับที่เรียกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกเนี่ย เราใช้วิธีการดูแลหรือฟื้นฟู ให้ไตกลับมามีความสามารถในการ
อืม
ทำงานได้ดีครั้งหนึ่ง เพราะในไตเนี่ยมันจะมีอวัยวะข้างในของมันเป็นชั้นๆๆเป็นตัวกรองนะฮะไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราต้องฟื้นฟู
อืม ค่ะ อ๋อค่ะแล้ววิธีการฟื้นฟูนี่ต้องทำยังไงคะอาจารย์
ต้องดูพฤติกรรมของผู้ป่วยมาก่อนนะครับว่าเขาเป็นโรคไตเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายคือต้องทราบต้นเหตุก่อนว่าจากการที่เขาเป็นไตเนี่ยเขาเกิดจากอะไรก็มีหลายอย่างเช่น
อืม ค่ะ
คนที่กินอาหารรสจัด
อื
มาตลอดชีวิตนะชอบกินรสจัดชอบกินเค็ม
ม
ชอบกินอาหารที่ใส่ผงชูรส
ค่ะ
ปรุงแต่งเยอะๆพวกนี้ก็เป็นอาหารอะไรที่เกิดจากการที่
อืม การรับประทาน
ร่างกายได้ รับสารพวกโซเดียม
ค่ะ
สูงเกินไป
ค่ะ
พอเมื่อโซเดียมสูงเกินไปเนี่ยมันจะมีผลต่อโพแทสเซียมถ้าโซเดียมสูงโพแทสเซียมจะต่ำทีนี้โพแทสเซียมเนี่ยมันทำหน้าที่อย่างหนึ่งคือการคุม
อืม
เต้นของหัวใจ
ค่ะ
ถ้าโพแทสเซียมต่ำปุ๊บเนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วขึ้น
โอ้
พอเต้นเร็วขึ้นวันนั้นก็ขึ้น
ค่ะ
นะครับก็กลายเป็นโรคความดันสูงด้วย แล้วก็ไตเสื่อมได้ง่าย
อ๋อ อาจารย์ขาแล้วการใช้โภชนาการบำบัดเนี่ยช่วยบำบัดโรคไตได้ไหมคะ
ได้ครับได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผู้ชมจะค่อนข้างจะเข้าใจผิดว่าการเป็นโรคไตเนี่ยห้ามกินโปรตีน
ค่ะ อืม
ซึ่งในจริงมันเป็นความถูกต้องเพียงส่วนเดียวนะครับจริงๆแล้วคนเป็นโรคไตเนี่ยร่างกายต้องการโปรตีนมากแต่ต้องการโปรตีนคุณภาพสูง
ค่ะ อืม ค่ะแล้วยังไงคะถึงเรียกได้ว่าเป็นโปรตีนคุณภาพสูง
โปรตีนคุณภาพสูงจะต้องเป็นโปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์เดี๋ยวนี้ในทางเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราใช้โปรตีนที่เป็นกรดอะมิโน
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นสารที่เราเสริมเข้าไปในอาหารของเรา
ค่ะ
เราใช้กรดอะมิโนเข้าไปเพื่อให้ร่างกายได้สร้างโปรตีนขึ้นมา
อ๋อให้ร่างกายสร้างโปรตีนของตัวเองขึ้นมา
ใช่ เพราะตับนี่เป็นอวัยวะที่สร้างโปรตีน
อ๋อ
ดังนั้นตัวเราเองจะเป็นต้องทำหน้าที่คือป้อนวัตถุดิบให้ตับเนี่ยใช้สร้างโปรตีน
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้เมื่อตับสร้างโปรตีนขึ้นมาแล้วเนี่ยตับจะเป็นตัวรู้ว่าเขาจะต้องสร้างโปรตีนชนิดไหน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าในจุดๆนั้นของร่างกายมีอะไรเสื่อมโทรมบ้าง
อืม
เช่นในกรณีที่คนเป็นโรคไตเสื่อมพอเราได้กรดอะมิโนขึ้นมาอย่างที่เพียงพอนะครับแล้วตับจะมีสัญญาณรู้แล้วเขาก็จะสร้างโปรตีนชนิดที่สามารถเอาไปซ่อมไตได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยดังนั้นเมื่อเรากินโปรตีนที่ถูกลักษณะแบบนี้เนี่ย ไตก็จะได้รับการฟื้นฟู
อื
แต่การกินโปรตีนอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอเราต้องกินอาหารที่ครบหมู่
ม ค่ะ
นะครับต้องมีแป้งที่ดีมี
ค่ะ
ไขมันที่ดี
ค่ะ
มีเกลือแร่มีวิตามินที่ดีนะครับออกกำลังกายต่างๆเนี่ยให้ครบพร้อมมูล
ค่ะ อืม
แล้วทั้งหมดนี้เป็นองค์รวม
ค่ะ
ที่ไตจะสามารถฟื้นฟูได้
อื
ครับ
อย่างเช่นของตัวทางอาหารทดแทนธารแธนเนี่ยนะคะเท่าที่อุ๋ยดูเนี่ยคือมีธัญพืชต่างๆเยอะแยะมากมายเลยอย่างธัญพืชเหล่านี้เนี่ยก็มีโปรตีนที่ดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ในธัญพืชแต่ละชนิดก็มีโปรตีนของมันเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่เพียงพอ
อืม
นะครับแล้วก็ต้องเสริมเข้าไป เป็นกรดอะมิโน
อืม กรดอะมิโน
ซึ่งอันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราต้องนำเข้า
ค่ะ
จากต่างประเทศนะฮะแล้วก็เอามาใส่ลงไปในธารแธน
อืม วิธีการใช้โภชนาการบำบัดอย่างนี้ในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะเป็น
ครับ
โรคไตที่ต้องเข้าฟอกแล้วเนี่ยสามารถ
ครับ เรื่องฟอกไตเนี่ยบำบัดได้ครับบำบัดได้แล้วก็วางแผนโภชนาการให้ทั้งระบบว่าอาหารที่คุณต้องงดคืออะไร
บำบัดได้ไหม อืม ค่ะ
อาหารที่คุณควรทานได้คืออะไร
อืม
อย่างเช่นผลไม้ก็ทานได้บางอย่าง
ให้อาจารย์ช่วยแนะนำนะคะว่าอาหารอะไรที่ควรงดนะคะ
อาหารที่ควรงดก็คือเนื้อสัตว์ทั่วๆไปพวกแป้งขัดขาว
ค่ะ
พวกอาหารที่มีรสเข้มต่างๆหวานจัดเค็มจัด
เค็มเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดอะไรประมาณนี้อืม
พวกนี้ต้องงด ต้องกินอาหารอ่อนๆนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เรื่องของผลไม้
อือฮะ
ต้องกินอาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำอาหารผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงที่คนโรคไตไม่ควรทานคือกล้วย
ค่ะ ค่ะ
มะม่วงสุก
อืม
อะไรพวกนี้ ให้หันไปทานอาหารผลไม้เช่นพวกฝรั่ง
ค่ะ
แอปเปิ้ล
แล้วมีไหมคะในกรณีที่เป็นคนไข้ของอาจารย์เนี่ยแล้วเข้าไปบำบัดเนี่ยแล้วก็อาการไตดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย
มีครับ มีคุณป้าคนหนึ่งเมื่อสักประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะฮะเป็นโรคไตเยอะมากเลยค่า
ค่ะ
BUN คือค่าไตเนี่ยนะครับขึ้นเป็นหลักร้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่านี้โดยทางการแพทย์แล้วห้ามเกิน20คุณหมอที่โรงพยาบาลก็จะจับคุณป้าฟอกไตท่าเดียว
อืม
แกบอกแกไม่เอาไม่ยอมฟอกไตขอใช้
ค่ะ
รักษาด้วยอาหารก่อนนะฮะลูกสาวเนี่ยเป็นผู้ที่รู้จักกับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้หลักการทางโภชนาการเนี่ยไปดีท็อก
อืม
ก็คือการเอาดึงเอาสารพิษออกจากร่างกายนะครับก็ใช้ตัวอาหารของเรานี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็กินพวกวิตามิน นะครับกินน้ำในปริมาณที่พอเหมาะจนกระทั่งผ่านไปสัก
ค่ะ
2-3 เดือน 6 เดือนผ่านไปก็ปรากฏว่าค่าไตเขาดีขึ้น
ค่ะ อืม
คุณหมอชมที่โรงพยาบาลว่าป้าไปทำอะไรมานะก็บอกว่าเนี่ยลูกสาวให้กินอะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
ก็เลยดีขึ้น
อืม
ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปสัก2 ปีผ่านไปเนี่ยก็อาการแกก็เริ่ม สดใสแข็งแรง
คำถามสุดท้ายนะคะให้อาจารย์แนะนำค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาโรคไตนะคะควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
โรคไตนี้ต้องดูนิดหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งก็คือต้องพยายามควบคุมน้ำหนักตัว
ค่ะ
ถ้าอ้วนอยู่เนี่ยต้องเอาลง แล้วก็เรื่องของ โภชนาการ
ค่ะ
โภชนาการนี้จริงๆแล้วควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของนักโภชนาการ
ค่ะ
ที่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องของการวางแผนอาหารของคนโรคไตและสำคัญมากคือเรื่องของโปรตีน
ค่ะ
นะครับโปรตีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ดังนั้นจะต้องให้ทางนักโภชนาการเนี่ยเป็นคนวางแผนให้
ค่ะ ค่ะ
ว่าแหล่งโปรตีนที่คุณควรจะทานเนี่ยควรจะได้จากแหล่งไหน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับโรคที่คุณเป็นว่าอยู่ในระดับไหน
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าเผื่อสนใจตรงนี้ก็มาหาเราได้
ค่ะ
ผมก็สามารถวางแผนให้ได้นะครับเพื่อจะให้เขาไปปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเลยว่าค่าไตค่า
ค่ะ
BUN ค่าครีเอตินีนเนี่ยนะที่มันขึ้นสูงๆเนี่ยก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะอุ๋ยเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีญาติหรือคนใกล้ชิดที่ป่วยเป็นโรคไตนะคะคงจะได้รับคำปรึกษาแล้วก็เข้ารับการบำบัดของศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนนะคะอย่างนี้ก็ต้องสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ครับที่ผมครับที่โทรศัพท์หมายเลข 0813410494 ครับ
และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ก็มีของขวัญสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะอาจารย์คะ
ตอนนี้ถ้าเผื่อใครสั่งซื้อตัวธัญพืชธารแธนนะของเราที่กล่องหนึ่งบรรจุ30 ซองเนี่ยนะครับก็จะแถม1กล่องซื้อ1กล่องแถม1กล่อง
ก็แสดงว่าในกล่องหนึ่งนี่มี30ซองก็จะได้ฟรีอีก30ซองเทียบราคาต่อมื้อ
30 ซอง ใช่ถูกต้อง เทียบราคาต่อมือแล้ว50 บาทครับ
50 บาทก็คือ1ซองตัวนี้
1ซอง 50 บาท
ก็จะได้คุณค่าของสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ
ครับแต่ก็ควรจะเข้ามาพบผมก่อนนะครับเพื่อจะมาขอข้อมูลส่วนตัวผู้ป่วยผมจะได้วางแผนโภชนาการให้ทั้งระบบ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าอยากมีสุขภาพดีนะคะเรื่องวินัยสำคัญเรื่องโภชนาการสำคัญนะคะก็ต้อง สู้นะคะเขาเรียกว่าต้องกินอาหารสู้โรคกันค่ะ
ครับ ต้องสู้อย่างมีวินัย
ใช่ค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะเราต้องสร้างด้วยมือเราเองค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ